ย่อหน้านี้นะครับ ข้อสังเกตหลัก จากการวิเคราะห์นี้นะครับ ก็คือว่าการระบายอากาศเนี่ย มัน มันค่อนข้างจะ เป็นแหล่งจ่ายอากาศสะอาดที่มันแพงนะครับ costly แพงนะครับ ดังนั้น ถ้าอาคารเนี่ย ได้รับ อากาศภายนอก ตามเกณฑ์ขั้นต่ำของ ASHRAE เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ หรือว่า ระดับ ซี โอ ทู เนี่ยระดับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย แสดงให้เห็นว่า เอ่อ แสดงให้เห็นว่า คุณภาพอากาศ หรือว่าความเสี่ยงในการแพร่เชื้อเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ยอมรับได้แล้วเนี่ย ดังนั้น ก็ ก็ควรจะไป ควรจะไปดูมาตรการอื่นๆนะ other strategy คือมาตรการอื่นๆนะ should be examined ก็ควรที่จะถูกตรวจสอบ เพื่อใช้ในการ เอ่อ เรียกว่าอะไรเพื่อใช้ในการ สร้างอากาศสะอาดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะได้ลดความเสี่ยงนะครับ ให้มากขึ้นต่อไปนะ further reduce นะครับ อันนี้มันเขียนตามโครงสร้างภาษาอังกฤษนะเนาะเวลาแปลภาษาไทยเป็นคำต่อคำมันฟังไม่รู้เรื่อง แต่โดยสรุปความก็คือเนี่ยข้อสังเกตหลักๆนะ การระบายอากาศเนี่ย มัน ดูแล้วเนี่ยมันเป็นวิธีสร้างอากาศสะอาดที่มันแพงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอาคารเนี่ย มันได้รับ อากาศภายนอกเพียงพอแล้วนะตาม standard ของ ASHRAE standard หกสิบสองจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ หรือว่าไอตัววัดระดับ ซี โอ ทู ในพื้นที่เราบอกว่า คุณภาพอากาศของเราเนี่ยมันใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรไปหาวิธีอื่นนะครับควรไปหาวิธีอื่นในการสร้างอากาศสะอาดเทียบเท่าขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ การเพิ่มนะการอัปเกรดนะครับ กรอง อากาศในท่อเนี่ยจาก เมอร์ฟ แปด ให้เป็น เมอร์ฟ สิบสาม เนี่ย อันนี้เขาบอกว่ามันเป็น extremely cheap เลยก็คือ เป็นอากาศสะอาดที่มันถูกมากนะครับ แล้วก็แทบจะเทียบเท่ากับการ เดินระบบด้วยการเอา outdoor air เข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะว่า เอ่อ due to คือเนื่องจากเนื่องจากประสิทธิภาพการกรองที่สูง ของของตัวนี้นะของฟิลเตอร์ เมอร์ฟ สิบสาม นี่แหละ นะครับ